สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ฟิล์ม C นะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว 50 ชน 50 นะครับ ใครที่ชอบเล่นแนว war clan แนวแบบสายงบถูกๆเนี่ยก็ลองมาโหลดเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้แอดมินน่าจะแจกโปรโมชั่นแบบแต่ไม่ได้แจกเยอะขนาดนั้นนะ ก็แบบเม้นเมลแจกอะไรอย่างงี้นะครับ ใครที่ชอบเล่นเนี่ยลองเข้ากลุ่มมาโหลดเล่นกันได้นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยโปรโมชั่นประมาณนี้นะ ก่อนที่จะไปเล่นเราก็ให้ดูโปรโมชั่นกันก่อนเผื่อจะ บางคนอาจจะงงว่ามันคือเซตอะไรกันบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับรูปโปรโมชั่นก็มีเซต50 นะครับ แต่สไนกับมีดเนี่ยจะเป็น 90 บาทนะครับผมก็ยิงหัวหนึ่งตัวหนึ่งน่าจะตายเลยนะนี่ก็ในส่วนของเติม 110 บาทได้พรีเมียม 7 วันนะครับเซิร์ฟนี้พรีเมียมน่าจะของแรงเหมือนกันนะ ในส่วนของโปรโมชั่นตัวละครนะครับก็จะมี 90 กับ 300 นะครับผมมีตัวโจ๊กเกอร์กับตัวคานิกิประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับได้ของประมาณนี้เลย แต่ผมว่าแอดมินน่าจะแจกพวกไอ้นี่กันอยู่นะครับ พวกไอ้ โปรโมชั่นเนาะลองไปเม้นเมลกันดูนะครับ แล้วก็ของฟาร์มเนี่ยจะมีประมาณนี้เลย ก็มีเซตมาดาระมีดมาดาระแล้วก็ปืน VS อะไรพระพวกนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ รายละเอียดเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการ war clan กันเซิร์ฟนี้นัวมากไป ไป โอ้มันจะ ปาดโซนทำไมวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
ไปไปไป
ไอ้ที่หลอน
ตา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 
ไอ้สัตว์เรียก
เฮ้ยมันพูดเยอะจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย
เอา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวไปพร้อมเพื่อนนะครับ
ไอ้น้องอาการเป็นไงน้อง
ข้างบนน่าจะมีเยอะมากอ่ะ โอ้โห โอเคปิดไมค์มาแล้ว
เฮ้ยดูดผ่อนเหรอหัวผ่อนหมดเหรอ
ไม่ลืมเอาคิวมา
<laughs> ปิดไมค์จบเลย ทุกอย่างราบรื่น
หัวมืดเลย
โอ้แต่3คนจะไหวเหรอวะ ปืนไม่ตรงด้วยต้องทิ้งสโคปเอานะครับ
เฮ้ยทีมเดียวกัน
ไปขึ้นด้วย
มันข้าง
พับพับพับ เอาล้อเพื่อน ไปขึ้น
ดูดิมันข้างนั่นน่ะ
มันอยู่ไหนหรอวะ
เราไปเพื่อนเราไปกูกำลังวิ่งไปกูกำลังวิ่งไป
เออพวกมันอยู่ไหนอะไอ้หนุ่มเนี่ย เข้าหัว เข้าหัวสอง
กำลังไปแล้วกำลังขึ้นไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัว
สวยสวยสวยเพื่อนสวยกูมาแล้วเพื่อนฟังกูมาแล้วมึงไม่ต้องกลัวใคร
ตายหนึ่ง
โอ้โหตัวอย่างเยอะเลย
เฮ้ยโทนี่เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
หายไปแล้ว
เก็บเลยเพื่อนเก็บเลยเพื่อน
ตาตา
ตอนนี้พวกมันอยู่ไหนวะ
ตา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 
เอาปืนบ้างดิปืนบ้างดิ
ผมโคตรตึง
พวกเขาน่าจะลงกันแล้วนะตอนนี้
เฮ้ยเพื่อนมากำลังขึ้นตึกไปแล้ว
ผมน่าจะมาช้าไป
ไม่มีมีด
โอ้ดูคนดิคนเยอะมาก
ตึกไปแล้วเพื่อนกำลังขึ้นตึกไปแล้ว มากำลังขึ้นตึกไปแล้ว
แคนไอไฮไฮที่อะไรน่ะ ยิงมันเพื่อน
เฮ้ย
ตัวขึ้นตึก
โอ้ยิงไม่โดนเลยนี่ไงเข้าหัวเข้าบาลไปดิไอ้สัตว์
เฮ้ยเหงาวะ
ชอบยิงกูนักไอ้สัตว์เอ้ยผมตัดช่วงแรกไปนะเพราะผมไม่ได้ออกเลยอะอยู่แต่ในโซนแล้วก็ ออกปุ๊บก็ตายปั๊บเลยอ่ะ
โทนี่เขาจ้างให้มาร้องเพลงไง
แต่ F7 มันชอบหายวะ
วะมันอยู่ไหนวะมึงหาดิ
เขาจ้างให้โทนี่มาร้องเพลงครับ
เดี๋ยวแอดมินต้องแก้เรื่องน้ำวิ่งด้วยนะเนี่ยน้ำวิ่งแม่งหมดเร็วจัด
เพื่อนลงมารับหน่อยเพื่อนลงมารับหน่อย
มาดิออกมาดิไอ้หนุ่ม
กูเพื่อนกู
บุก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 
เพื่อนกู
ตายแล้วเพื่อนเอาแม่งเลย
หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง หัวหนึ่งหัวเพื่อนอ่ะหัวเพื่อนอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่เพื่อนนี่ว่ะ
ตัวหนึ่ง
มาดิกูฟันเอาก็ได้นี่ไงสัตว์ฟันเอาก็แรงเหมือนกัน
โอ้ยิงทีกระตุกเลย
เฮ้ยทำไม ไอ้เชี่ยมันชักช้าจังวะ
เพื่อนตะกูเพื่อนเพื่อนตะกูเพื่อน
นี่ไงเข้าหัวไปดิ เฮ้ยมึงอย่าแย่งกันดิ
หมดยังเพื่อน
ของกูของกูของกู
โอ้โหโคตรกระตุกเลยอ่ะ
ไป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 
การ์ดจอกูรับไม่ไหววะ
ไหนไหนเพื่อนโดนเหรอเอาเพื่อนโดนนี่มา
โดนโดนโดน
นี่ไงสวยเพื่อน
ปล่อยครับปล่อย
มันเก็บตัวผมไป
เก็บดิสเก็บดิส
เก็บดิสเลยกูดิสเลยอย่างงี้ เดี๋ยวเข้าโซนดีกว่าผมว่า เข้าโซนน่าจะง่ายสุด
ต้องโหลดแมปก่อนนะถึงว่าดิสอะ
ไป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  เข้าโซนดีกว่า โอ้โดนดักหน้าโซนเต็มเลยนี่หว่า
ไหวเพื่อนไหว
อาจจะเข้าได้ยากนะครับ
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
เข้าโซนเฮีย เก็บของดิรออะไรงานนี้
เข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเอาแบบใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไปไป เฮ้ย
ใครว่าโทนี่หลอนบวกหนึ่งครับ
เฮ้ย
เอามาเพื่อนเอาแบบกูเห็นเลยเพื่อน
เรียกปั๊มไม่เต็มด้วยนะครับไม่มี med kit นะเอ้ยมีนี่หว่ามี
จัดไปเพื่อนแป๊บนึงเพื่อน
med kit
เอาก่อนเลยก็ไปเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
แต่เราจะออกไงวะ
โอเค
เดี๋ยวเราต้องออกก่อน
ไม่งั้นมันก็จะเล่นกันอยู่หน้าเซฟอย่างนี้เลยไม่ได้เล่นหรอก
เฮ้ย
ไปก่อนเลยไปหน้าเซฟก่อนเลยออกไปข้างนอกก่อนเลย
อ้าวหน้าโซนแตกไปแล้วหนึ่ง
เอาไปก่อนเลยครับพี่ชายอย่าเพิ่งผมนำ
ออกไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้กูออกก่อนใช่ป่ะให้กูออกก่อนนะกูออกก่อนนะ
ออกไปเลยออกไปเลย
โอ้โทนี่เสียงอย่างดังอ่ะ
เฮ้ยเหมือนข้างบนดาดฟ้าจะมีคนหนึ่ง
เฮ้ยมึงจะหอนทำไมวะ
ให้กูออกกับ
ออกไปแล้ว
เสียงลั่นเลย
ไปก่อนดิเฮ้ยนี่ไม่
เฮ้ยจริงไม่โดนเลยว่ะ
เฮ้ยพวกกูออกก่อนนะเว้ยให้พวกกูเอ้ยรีบไปไหนเนี่ย
แนะนำมันก็ไม่ใช่
เอ
เฮ้ย
อเกือบตาย
กูจำเสียงไอ้เชี่ยนี่ได้ละเดี๋ยวกู
มาไม้สัตว์ ไอ้เชี่ยเนี่ยเจอกูเลย ครับ นี่ไงเอาไปหนึ่งหัวหนึ่งกระบาลเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนแล้วกัน มันเก็บยากนะเซิร์ฟนี้ ครับ ครับ หนีแล้วเก็บหนีแล้วเก็บ โอ้ เนี่ยเห็นปะ ไอ้เหี้ยมันยิงกันแบบอย่างเงี้ยมันจะออกไงอะ งานมันกูบอกเลยโอ้โหเต็มแคนแม่งเต็มเลยสัตว์ เฮ้ยโอ้โห ว่ากูโดนรุ่นใหญ่แล้วแหละตอนเนี้ย รุ่นใหญ่มาเต็มหลังกูเลยเนี่ย นี่ดูแคนมันที่กี่ตัวเนี่ยไอ้สัตว์กูตีก่อนเลย แม่งกูโดนรุ่นใหญ่แน่ ไปแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า เฮ้ยขึ้นดีๆอาสนะ
กำลังไป
อาสนะขึ้นดีๆอาสนะ
ไปประเทศไป เดี๋ยวกดเพื่อนเราไปเดี๋ยว
เอ้ากดผิดไอ้เหี้ย
ออกตี้ทำไมเอาคืออะไร
กดผิดกดผิด
ฮะจะยิงพวกกันเองเหรอ
ไอ้มันอยู่ดาดฟ้าโกโจ
ตีด้วยครับตีด้วย
บันไดแดงชั้น5 2 ตัว
ตีอยู่
พวกกูโดนแล้วไอ้เหี้ย
ตีหน่อยครับ
มาดิ
โหลดตีด้วยคนในกดโจ
โกโจโดนเหรอวะ
สัตว์แชร์มันนี่หว่าเย็ดแม่คุณยืมเป็นเพื่อนแม่ง
<laughs>
ให้กดโจตีหน่อยดิ
เฮ้ยโกโจตี้ใหม่เลข5เลข5
เบอร์ไหนพี่
ไอ้
ตี้มา
ไม่ที่
เพื่อนกดตี้เลข5 กับเลข9ดิเพื่อน
ไอเคหนึ่งไอเคหนึ่งหัวตี้เคหนึ่งหัวตี้
เค1ตี้เลข5กับเลข9ดิเพื่อน5กับ9 K1 กับตายหนึ่ง
มันไม่ตี้เลยอ่ะเอ้ยตี้แล้วมาตี้แล้วสวย
แล้วก็เลข9ด้วย
โอ้พี่อยู่ไกลเกิน
เอ้าโกโจตาย
วิ่งวิ่งไปทันไหม
เข้าหัวเข้าบัน เข้าหัว โอ้ยิงไงอ่ะท่านเนี้ยเชยไปยากแล้วดาดฟ้าขึ้นไม่ได้โกโจโดนกี่ตัว โคโจเป็นล้านแน่เลย สู้ๆ <laughs> ไหนวะไอ้เหี้ย ผมลงไปผมว่าผมตายชัวร์
มันขึ้นมาแล้วเป็นร้อยเลยตามกูแล้ว
หนีนะเล่นข้างหน้าดิเล่นข้างหน้าดิ เพื่อนยิงได้ ยิงไงวะไอ้เหี้ย เล่นข้างหน้าดิโกโจ โอ้โห
ทำไมกูโจโดนล่าโหล
<laughs> เฮ้ยมาช่วยดิตึกนู้นน่ะ เรียบร้อยโกโจกูดับชัวร์ กูมั่นใจเลย100%อ่ะเอ้ยเดินไม่ดิ <laughs> ที่กูส่องสารโกโจอ่ะ ผมอยากช่วยนะแต่แบบไว้ก่อนแล้วกัน
ครับตีหน่อยตีหน่อย
โกโจกำลังโดนสวย
แล้วกูโดน3ตัวเนี่ยโหล
ยิงช่วยอยู่
กูกำลังไป
ตีหน่อยตีหน่อย
ยิงช่วยอยู่
จูโคตรนานเลยโหล
จูไปไหนวะ
สวย
โกโจโกโจใครหัวตีตีผมมาหน่อย
เพื่อนโดน
ไม่ได้เป็นหัว
เข้าหัว
ไอ เคหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้ยผมอยากโดดลงไปนะ เอาแม่งเลยสัตว์กูไม่ไหวแล้ว
แตกหนึ่ง
ตายสัตว์
หมด หัวอีกหนึ่ง
มาดิ
อีกตัวเดียว
ตายสัตว์
โหของ
ครับ
สวยโกโจมึงเวอร์เกินเพื่อน
ระเบิด
ช่วยด้วยข้างใน กูอย่าฟันกู
เอาแม่งที่หมด
ตาย
มาดิ
ไอ้ที่อ่ะ
ตาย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 
เฮ้ยมี
หมดหมดหมด
อีกตัวนึง
หมดตีเฉยโกโจโคตรถึกอ่ะ เดี๋ยวขอดูดิ
แน่ไม่รอด
ตายตายตายพี่
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าช่วยด้วยหน้าตึกหน้าตึกตัวเดียว
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ไอ้เหี้ยงานนี้กูมากากๆจัดอ่ะขอเก็บให้หมดเลยสไนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้กี่มา
ของไม่ได้แจกฟรีๆนะครับ
โอ้ทำมิ่งน้อยว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาของให้กูบ้างดิ
เฮ้ยหน้าตึกหน้าตึกเฮ้ยหลังตึกหลังตึก
ไปข้างหน้ากู
ไหนวะ
เฮ้ยพี่หน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตัวนึง
เอาดิเอาดิเอาเลย
ข้างหน้ามา
ข้างหน้าข้างหน้า
เอาเลย เอาเลยเนี่ย
ไหนอะไหนอะ
อยู่ไหนวะ เอ้า
เอามันหายตัว
เอ้า ไอ้เหี้ยหายเฉย
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ของกูเต็มตัวเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เพื่อนโดนหรือเปล่า
น้ำวิ่งจะหมดแล้วว่าขอหา ที่ซื้อน้ำวิ่งไหม
งานนี้
ขอไปเก็บก่อนดีไหมว่า
มึงยิงฟรีใช่ปะ เฮ้ยอย่าบังดิเอ้ย นี่ไงสัตว์มึงชอบยิงกูฟรีใช่ปะ
เพื่อนเดี๋ยวกูมาแล้วกัน
ชอบยิงกูฟรีใช่ปะ
กูมาเดี๋ยวกูเสียสละไปคนหนึ่งดีเจเดี๋ยวมา
ไปเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูดิดด้วยกูดิดด้วยกูดิดด้วยไอ้สัตว์กูดิดด้วย
เดี๋ยวกูมา แป๊บเดียวเดี๋ยวมาของเก็บก่อนเดี๋ยวมา
เออ รอตีด้วยรอตีด้วย <laughs> ดิดก่อนเลยกันนะ โอ้โหหมายสัตว์เจอกูแน่
ใช่มันเลขอะไรวะปิดไมค์อะ
ไหนวะไปไหนวะ
เฮ้ยหลังตัวหลังตึกหลังตึก
หมายสัตว์
ไปไปไป ไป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 มันเต็มตัว
มาดิมาดิ
แตก
สวยสวยสวย
เวกเดี๋ยวกูแทง
มาดิ
หมายเฮียมึงทำอะไรกับ
เอง แทงอะไรตัวกู
มึงทำอะไรกูไว้
เอาเด็ดแตกไว้
safe zone
ยิงโง่
ทำอะไรกูไว้
ผมเหลาอยู่เหลาอยู่
safe zone หรอไอสัตว์เฮ้ย
มาดิ
safe zone มึงห้าวไงเฮียกดกูไงเอาดิ safe zone มันห้าวเว้ย
ในโกดังอะพี่
นี่ไงเข้าตัวไปก่อน1 เม็ดเข้าตัวไปอีก1 เม็ด อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ข้าวไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แตกเอ้ยโถมเลยโถมเลยโถมเลยโกโจสั่งโถมดิ
ตายพี่เก็บเลยเก็บ
ไอ้ฟังกูถอนไปถอน
สวยสวย
บอกคำเดียวว่าวันนี้กูมาเป็นผู้ล่าไอ้สัตว์
เย็ด
ตามมาแว่ตามมาแว่มาแว่มาแว่
เอาเว้ยยิงเว้ยยิงเว้ย เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเหรอวะ
เพื่อนไม่ได้เพื่อนตามมา
สั่งโถมเว้ยสั่งโถมเว้ย เฮ้ยขวามือขวามือโกโจสองตัว
ไหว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 ชิวแล้ว ไอ้เหยิน
เข้าตัวไป เข้าตัวไป นี่ไง สวยฟันมัน สวยไอ้เหี้ย หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนเราหมดเลย
แตกหนึ่งเฉย
มาอีกสองมาอีกสองพี่
สวยเฮ้ยมาตึกช่วยยิงดิ
ป่าไอ้เหี้ยโนเนม
เฮียตี้ผมหน่อยผมไม่กล้าเอาของลงมาเล่นเลยเล่นคนเดียวเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยมันเยอะ
โอ้ยมันมาเยอะจริงมันมาเยอะ
กูหนีแล้วสัตว์กูหนีแล้วกูหนีแล้ว
ตายเลย
กูหนีแล้วกูหนีแล้ว ไอ้ 132หัวตี้132หัว
กดติ๊กไปกดติ๊กไป
ตึกดีกว่าพี่ตึกดีกว่าตึกดีกว่า
ตี้
ตีผมหน่อยผมไม่กล้าเอาของลงมาเล่นเพื่อนตีผมหน่อย
ไม่ตีก่อนตอนนั้นไหวตอนต้อง
132หัวตี้
มึงเลขไหนล่ะ
เฮ้ย
เลขแปดเลขแปดเลขแปด
เลขก็เควันเลขไหนล่ะไอ้เหี้ยมึงก็พูดดิ
เออ นี่ไง
เลขแปด
11
เอาหัว
เลขแปด
เพื่อน
ก็เอามัน
เลขแปดเพื่อนเลข
เลข 11 11 11กับ8เพื่อน11กับ8 กดตีไป
เฮ้ยมันไม่ตีวะเฮ้ยเพื่อนมึงหัวตี้เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนมึงมือปะเนี่ย
มึงหัวตี้มึงหัวตี้
อ้าวกูเหรอ
กดตีดิ
เออไอชิ้นนี่ลืมชื่อตัวเองไอสัตว์
ไม่ได้ดูขอโทษครับขอโทษ
กดตีไปเพื่อน
ตีไปแล้วใครมั่งใครมั่ง
นี่ไง
11 11เพื่อน
แปดเพื่อนตีกูหน่อยกูได้เอา
อยู่ใต้ตึกปะ
เล่นที่กูไม่กล้าลง
ใต้
ขอโทษ
กดตี
ตึกใต้ตึก
ขอโทษไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไปกดตีไปกดตีไปหมดไอ้เหี้ยฝั่งมันก็เยอะ
มาดิ
เฮ้ยตีกู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงเลขไหนเพื่อนเนาะ
มันแม่นกันจังวะเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยกดตีเบอร์16ด้วยเพื่อน
โอ้โกโจถอย ก็โกโจดับชัวร์อย่างงี้
โอ้16ครับไม่พิตตี้ครับเล่นโซโล่มาตั้งนานครับผม
ไอ้เหี้ยโกโจกูดับ
เฮ้ยตีเบอร์16ไปเหรอ
โกโจกูดับ
เบอร์16เพื่อน มันตายอยู่เราไปนั่ง
เอ้ยที่เลข12ตีมาดิ เลข12ตีเอาเลข12
แอดมินออกครับแอดมินออก
มาดิสัตว์ ไอ้เหี้ยมาดิพวกกูอะรุ่นใหญ่
ตีไปไอ้มังเลข
เอ้ยตีมาดิ 12
ไหนนะ
เฮ้
12
ยอย่า
เฮ้ยตีเลข
นี่ไง
17ไหนโหลตีเลข
เฮ้ย 12 ให้มันตีมา
เฮ้ยบนหัวโกโจบนหัว
17 17
เข้าตัว
12ตีหัวโอ้
มาดิสัตว์ กูจุกได้กูจุกดีกูจุกได้กูจุกดีกูจุกได้กูจุกดี
หัวที่กูมันอยู่หรือเปล่าวะ
กูจุกได้กูจุกดีกูจุกได้กูจุกดี มาดิ ว้าวเหี้ยรอดเฉย
ชัวร์
เฮ้ยกดตีเดี๋ยวมังเอไอเหรอ
โอ้เกือบตาย เกือบตาย
เดี๋ยวมังเลข17 7 7
โดน
มันยังไม่ตี้กูมาเลยอ่ะพี่
นี่ไงสัตว์เจอกูสวนไปดิ
เฮ้ย
แอดมินโหดจังครับ
17ในโหลเฮ้ย ไอ้1 2 3ตีเลข17หน่อย
เฮ้ยมันลืมหรือเปล่าว่ามันเป็นหัวตี้อ่ะ
ฮัลโหลไอ้1 2 3 ตีเลข 17หน่อยเพื่อน ไอ้1 2 3มึงได้กินไหม
ไอ้เหี้ย
ดีจริงจริง
<laughs>
เย็ดแม่
เฮ้ยมันลืมเปล่าวะมันเป็นหัวตี้อ่ะ
ตีกูมาหน่อยดิปัญญาอ่อนปะวะ
เฮ้ย ไอ้1 2 3 มึง
ไอ้เหี้ยมันยังไม่
เฮ้ยมันตายหมดแล้วมัน
เต็มไว้ดิ
ตี้กูมาเลยอ่ะ
ตายหมดแล้วเจ็บ
เอ้ย
เลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมึงตี้สักทีดิเฮ้ย
ฮะ
มึงตี้ดิ
17อ่ะ 17 โอ้ย
<laughs> ไอ้นี่มึงลืม <laughs> ไอ้นี่มันลืมเห
แต่ละคนสมองดีๆทั้งนั้น
ไม่คือเสียงมันดังไอ้เหี้ยไม่ได้ยิน
รอวะ
ตีมันหน่อย
ข้างบนข้างบน
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
นี่ไงเจอกูไปดิ
เอาเนี่ย
ไม่ตี้อ่ะอะไรอ่ะ
ระเบิดเป็น
ลา ว้าว
เก็บของชิว
เฮ้ยเดี๋ยวผมปรับเสียงเกมทำ
ยาอ่อน
เออ
ปัญญาอ่อนบ้านพ่อ
เอา สวยเด้อมั้ง
เว้ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยลุยดิลุยดิกลัวอะไร
เว้ยที่โกโจมึง
ระเบิด
บุกบุกบุก
ไม่ใครตี้กูเลยกูไม่กล้าเอาของกูมาเล่นเนี่ย
กูไม่เก็บแล้ว
มึงเบอร์ไหนล่ะ
คนไหนคนไหน
ไอสัตว์มึงชอบยิงฟรีใช่ปะมึงชอบยิงฟรีกันใช่
12
คนไหนคนไหน
ปะ นี่ไงสัตว์ชอบยิงฟรีกันใช่ปะ
เฮ้ยใครตี้กดไมค์เอาทีดิ
โอ้
บอกคะแนนนะว่าต้องใช้เมด
พอแล้วพอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
12ไอ้ควายที่มา
ไหนวะ
บอกคะแนนว่าต้องใช้
ไว้เยอะ
นี่เอาไป
เมด
หัวล้านหนึ่งครับผม
ก่อน เฮ้ยดันเลยดันเลยกลัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เออมึงจะกลัวอะไรกันวะมันก็ดันกันด
เออมันก็ดันกันดิ
ี
มึงรออะไรกันวะไอ้หนุ่มๆเว้ย เจอกูรุ่นใหญ่เว้ย
ระเบิดเวลา
อ้า
เหี้ยโกโจมึงไม่ตี้กูมาวะ
ไอ1 2 3มันเป็นหัวตีให้ลูกตีสงสารมันหน่อย
<laughs> เฮ้ยดันดันดัน
เลขอะไรเรา
กูบอก 12
นี่ไงสัตว์เข้ากระบาลไป
กูไม่ได้ยินมึงกดไมค์ครับพี่
เลขแปดเลขแปดเลขแปดสอง
เฮ้ยนะกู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 
เลขแปด
ตะปูตะปู
เข้ากระบาลไป
หัวหนึ่ง
สอง
แตกแตกแตก
นี่ไงหัวสองไปดิ
ไอ้อยู่ของที่ต่อเลยว่ะ
เลขอะไรอีกเลขอะไรอีก
ไอ้สัตว์กูรุ่นใหญ่รู้จักป้า
12เนี่ย
มีเพื่อนไม่มีผล
โอ้ล่วงไอ้เหี้ย
เบิดเวลา
ข้างบนหัวข้างบนหัว
อย่าไปกลัวอย่าไป
แทงดิ
ควยโคตรลำ
มาดิ
นี่ไง
ตายตาย
ตัวหนึ่งนะ
ตัวอีกหนึ่ง
ขอคันเดียวว่าถึง
ไม่ท้ายสัตว์
พี่ต้องอันดิ
สุดท้ายของมึงแล้ว มึงตายแกไม่รอด
เฉือนเฉือน ตายตายตาย
เป็นไงล่ะระเบิดเวลา
โอ้ยเหี้ยโดนต่ำที่หนัง
เอ้ยดูของดูของ
เฮ้ยผมยิงตายเมื่อกี้จะเอาก็เอาเลย
เฮ้ย
นี่
เอาผมดึงให้
ดูของดิเฮ้ย
นี่ไงใหญ่กูเข้ามือสัตว์ลูกกูอ่ะของ
ใครตายเหรอเอาไป
ไว้เองจบ
จริง เฮ้ยมันยิงเพื่อนมันยิงเพื่อน
เก็บหาแม่มึงกูไม่มีของเล่นเลย
หรือมึง
โอ้มันยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนเราตายได้ไงหรอ
เป็นลมมั้ง
เฮ้ยเต็น
เป็นลมเป็นลม
โถมดิรอยเฮียอะไรอะ
โอ้แม่ยิงเรียกอย่างนี้กูชอบ
มาดิ <laughs> กูรอเล็งเลยรอเล็งเลย
อนาคตกดไว้
หวยหนึ่ง
สวยสวย
ตรงรถอะหวยหนึ่ง
ดันเลยเพื่อนดันเลย
ตัวอีกหนึ่ง
ไหนวะตรงไหนยิงพวกเพื่อนเราวะ
หายหนึ่ง โอ้ดิ้นหนีเลยเฮีย
มาโคน้องยันไม่ลั่นพอนะน้อง
เฮียมัน
<laughs> โมโคน้องไม่ลั่นพอ
เฮ้ย หลังโดม
เฮ้ยหลังบ้านฟาร์มหลังบ้านฟาร์ม แต่ฟ้ายิงเหรอวะ
ที่ตรงนี้มันดิ้นเลยเฮียดิ้นหนีกูเห็นว่าตาเลย
กูชอบว่ะ
หลังบ้านฟาร์มฝั่งหลังบ้านฟาร์ม
ไอเดี๋ยววะ
โอ้ไปไหนกันวะนะ
อะไรเขาเรียกว่าวิ่งดักอย่ามึน
เหมือนดาดฟ้าจะมานะผมไม่เป็นไรหรอกนะระเบิดก็
โอ้น้ำขวดไม่มี
ยิงเราได้ยิงได้เยอะอยู่
ไปตี
เดี๋ยวขอไป จัดหน่อยละกัน
โอ้ดิ้นหนีเลย
เอ้ยหลังบ้านนาบ้านนา
โอ้กูปิดไมค์แม่งก่อนเลย
ดิ้นหนีปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย <laughs> ปิดไมค์แม่งก่อนเลย ไป ดาดฟ้าเจอกูไอ้สัตว์ยิงฟรีใช่ปะ เจอกูหน่อย จ้าเอ๋
ไอ้กลางผม
เอาเดี๋ยวเอาดิ
โอ้ยหนึ่ง
โอ้ชักแม็กอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตรง รถอะกลางถนนตรงรถอะฝั่งนู้นอะ
เห็นแล้ว
กูหนีแล้วจ้าหนีแล้วจ้า
วิ่งอยู่
อยู่ทำไมล่ะจ้า ไปแล้วจ้า
เย่เย่เย่กูปิดไมค์มันก่อนแล้ว
โอ้ดิ้นหนีอีกหนึ่งราย
เฮ้ยตึกกูมีสองตัว
กลับไปใจแข็งไว้
ได้เลย
มันหายไปไหนอะ
เราไปไหนอีกแล้ววะ
ไหนวะ
เฮ้ย
ขออนุญาตไปหาเลยไอ้เหี้ย
มันหายไปจังวะ
ฮัลโหลแอดมินครับมันดิส1 วิได้ด้วยเหรอครับโหล
สวยสวย อุ้ยโดด
มีแค่ใจเท่านั้นเลย
ฮัลโหลครับดิส1 วิได้ด้วยครับ
เฮ้ย โดดไม่ถึง ไม่เคยหวั่นเกรงอยู่แล้วมันอยู่ดาดฟ้าเพื่อนตามกูมา
เพื่อนเลขศูนย์ ผมดูตี้ผมหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยสเต็ปตุ๊ดอีกแล้ว
โอ้ย
เลขศูนย์เลขศูนย์
ด่าเฉย ตามมาพลทหาร โอ้วิ่งช้าจังวะ
มึงโลกชุดเถอะกูขอร้องล่ะ
โอ้ยเฮียอย่างน้อยมีเพื่อนอยู่ตรงนี้คนนึงวะ
เพื่อนอยู่ข้างบนเฮ้ย
พวกไอ้เนี่ยน่ะ
เขาหัว
รออะไรอ่ะ
เอาเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นดิ <laughs> ให้เพื่อนดำเลย
เดี๋ยวพี่ฉายเอง
สวยสวย
ตัวหนึ่ง
ตัว
ขึ้นไปขึ้นไป
ไปไป
สวยตัวท้าย
สวยสวยกิ๊กสวย
เป็นเหี้ยละ มานี่ดิ
ตัวอีกหนึ่ง
มานี่ดิสัตว์
หมดหมดหมด
หัวไม่นึงหัวไม่นึงขาดเม็ดเดียวชั้นห้าชั้นห้า หัวอีกเม็ดนึง เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดท้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกยาวเลย
อยู่ไหนวะชั้นห้า
ชั้นสามชั้นสามชั้นสามมาได้เอง ขอขึ้นก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวแล้ว
เอามัน
ตัวหนึ่ง
สวย
ตัวหนึ่ง
สวย
อะไรที่กูชอบอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนกูมายิงไก่อ่ะไปครับครบ
ชั้
<laughs>
แล้วครับผม
นสอบแต่แล้ว
ชั้นสองต้องแล้วชั้นสองตายแล้ว
ไม่ไหวครับไม่ไหวไปดีกว่าเว้ยไอ้ตัวไม่สัตว์
ตัว ไม่เดียวไม่เดียว ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยยิงไม่โดน
ตกตกตก
ใช่เหรอมันตกหรือกูตก
มาในกลางมาในกลาง
เฮ้ยเอามันให้ตายนะเว้ยเฮ้ย
ลมมันลมมัน
เอามันให้ตายเฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ <laughs> ฟันมันฟันมัน
มันไปไหนแล้ววะ
ฟันมัน <laughs> ตายตายตาย เจอวันนี้พวกกูอ่ะรุ่นใหญ่เว้ย
โคตรนัว
โอเคครับก็ประมาณนี้นะทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับก็จะมีคลิปเลิศต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สนุกมากนะสำหรับแนว
เอา ยึดหมดเลยเหรอ
war clan อย่างนี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ